สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้มาใหม่นะคะ ก็ คืออันนี้คือได้มานานแล้วแต่ Aom ยังไม่ได้รีวิวนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ก็ได้มาจากวันก่อนก่อนเนาะ อันแรกนะคะจะเป็นเค้กโรลนะคะ ได้มานานแล้วนะตัวนี้ ก็เพิ่งมารีวิวเนาะ แล้วก็เป็นรองเท้าคาบีนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ของที่ได้มาวันนี้นะคะ ก็มาดูกันเลยนะ ชิ้นแรกนะคะเป็นซาลาเปานะ ตัวนี้ Aom ซื้อมาแพงมาก แต่มันสโลมากแก ตัวนี้ ซื้อมาในราคา100 บาทนะคะ ก็ถือว่าแพงอะ ที่อื่นขาย70 80ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของแท้นะคะ เราซื้อ มา169 บาทนะ สโลมากเพื่อนๆ ไว้เดี๋ยว Aom จะมารีวิวให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย